สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับคืนนี้วันพฤหัสบดีนะครับมีฟุตบอลลงสนามกันไม่มากนักนะครับมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงเตะกัน1คู่ก็คือลิเวอร์พูลเจอกับเบิร์นลี่ย์นะครับ ลิเวอร์พูลเองนั้นฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนักนะครับ 3-4 เกมหลังนี่ในลีกไม่ชนะใครเลยนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-0นะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปเรียบร้อยนะครับวันนี้เจอเบิร์นลี่ย์ ถ้าดูเกรดบอลดูตัวผู้เล่นต้องบอกว่าเหนือกว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่ไม่ง่ายนะครับเบิร์นลี่ย์เองช่วงหลัง อาจจะ ดูว่าต่ำชั้นกว่าแต่ผมว่าเบิร์นลี่ย์เองก็ต้องการแต้มเพื่อลุ้นหนีตกชั้นนะครับบวกกับลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้เกมรุกไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะครับทั้งซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนแล้วก็โมซาร่าเรียกว่าทั้ง3คนฟอร์มตกเกือบทั้งหมดนะครับดังนั้นวันนี้กับเรทที่เปิดมา2ลูกลบน้ำอยู่เบิร์นลี่นะครับผมว่าทีมเยือนสู้ได้แล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดกลับออกไปนะครับส่วนอีกคู่นะครับที่เลือกมาฝากกันนะครับเป็นเกมลาลีกาสเปนนะครับระหว่าง Eibar เจอแอตมาดริดนะครับคู่นี้ทีมเยือนต่อ 0.75 นะครับเชียร์แอตมาดริดได้นะครับตราหมีปีนี้ในลีกดีมากๆนะครับคมกริบวันนี้มาเยือนก็จริงนะครับแต่พวกเขาน่าจะใส่ในลุกที่ดีกว่านะครับทั้งหลุยส์ซัวเรส แล้วก็โจฟิลิกนะครับวันนี้น่าจะพาทีมแอตมาดริดนะครับบุกมาชนะเอวาได้วันนี้เชียร์ทีมเยือนตราหมีไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้คืนนี้ขอโชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ